สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้เราในเกม Roblox 3D Sprunki RP and Animation map นี้เมื่อคืนนี้เขาก็ได้มีการอัปเดตเข้ามาใหม่อีกแล้วแหละ แล้วก็เราสองคนเนี่ยก็ห่างหายไปนานไม่ได้มาลงคลิปกันเลยนะ เพราะว่าพอดี ID Roblox ของพวกเราสองคนน่ะถูกแฮกเกอร์แฮกเอาไปอะดิ แต่ตอนนี้ ID Roblox ของเราก็ได้กลับคืนมาแล้วล่ะ นอกจากนั้นช่วงเนี้ยเราสองคนก็ติดโควิดกันอีกต่างหากเสียงพวกเราสองคนก็เลยจะแหบๆเลยนะ โอเคถ้าอย่างนั้นเราเข้าไปหาเบคใหม่กันดีกว่า จะบอกว่านอกจากมันจะมี Roblox ที่อัปเดตเข้ามาใหม่ แล้วก็เบคใหม่แล้วเนี่ย มันก็ยังมีตัว Secret Rob ด้วยนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นตัว Game Pass กันดีกว่า ตัวนี้ Game Pass เขาก็ได้อัปเดตมาสักระยะหนึงแล้วเนาะ นั่นก็คือเจ้าแพปปี้
อุ้ยเจะกระป๋องโค้กสีน้ำเงิน
ก็จะมี 2 เวอร์ชันของพีระมิดนะ เอาเป็นเวอร์ชันน่ารักก่อนดีกว่าน้องไป collab กับแป๊บซี่เขาเปล่าอ่ะ ลองฟังเสียงของน้องเขาดูนะ
อันนี้น้องอารมณ์ดีน้องมีน้ำตาล
น้องมีฟองอยู่บนหัวนะ ฟองอากาศ <laughs> แล้วก็อีกตัวหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชันทัลโลของน้องเพปปี้เขานะ
อันนี้โค้กไม่มีน้ำตาลมาดูน้องอารมณ์ไม่ค่อยดีนะ
ดูน้องเคืองเคืองๆเนาะมาฟังเสียงของน้องกันดีกว่า มีน้ำเป๊ปซี่อยู่ในกระป๋องด้วยนะไอ้กระป๋องเป๊ปซี่อะไรมีหูด้วย <laughs> เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัว Secret Rob กันดีกว่านะก่อนอื่นเราก็จะ teleport ไปก่อนนะ แล้วก็เข้าไปที่ Merch ตรงข้างหลังของ Merch เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปแปลงร่างเป็นตัวที่เล็กๆ เป็นแบนกันก่อนนะ
เอาอะไรดีอะแบนๆน่ะ
มีอยู่อันเดียวเจ้าพิซซ่า666
โอ้โหแบนจริงด้วย
นี่ไง ได้แล้ว Funky Pizza เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปในห้องลับกัน ซึ่งรู้สึกว่าเขาจะมีเกือบทุกอาทิตย์เลยนะสำหรับห้อง Secret Lab เนี่ย teleport ไปก่อนละกัน แล้วเข้าไปที่ Funky World หลังจากนั้นเราเอามาทางด้านหลังตรงนี้ ตรงนี้มันจะมีที่ลับๆ แต่ว่าไม่ลับมากนะ แล้วเข้าไปที่สถานีรถไฟกัน แล้วก็รอรถไฟมาเท่านั้นรถไฟมาพอดี
นี่ขนาดไม่รับมากนะเนี่ยมาทำอะไรที่เนี่ย
แล้วก็เพิ่งเจอในช่องของโอเลออนเนี่ยแหละ ถ้าใครอยากจะดูคลิปเต็มๆแล้วก็เข้ามาในโอเลออนได้เลยนะ คลิป channel ของโอเลออนเนี่ย ของพี่เคนเนี่ยเขาจะมีครบทุกอย่างเลยแหละ ก่อนอื่นเราจะต้องลูดลูดลูดไปก่อน
ไถไปเลยไถไปเลย
ลูดกำแพงไปก่อนหาช่องว่าง
แล้วก็ตกโลกตุยไปเลย
นี่ไงกำแพงล่องหน เข้ามาในกำแพงล่องหนแล้วเราก็จะไปสุดทางเนาะ เราถึงจะกระโดดเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งได้ หลังจากที่กระโดดเข้าแล้วเนี่ยเข้ามาแล้วเราก็จะออมไปทางข้างหลังกล่องไม้ตรงนี้ ตรงนี้มันอยู่ข้างๆของบันไดเลื่อนนะดิ
อ่ะจริงดิโอ้โห
ใช่นี่ไง
ลึกลับซับซ้อน
หน้าตาเหมือนเจ้าแพปปี้เลยนะ แต่ว่าตัวสูงกว่าเยอะเลย
อ๋อหอหน้าไปไหนอ่ะ
<laughs> เป็นตัว Secret ลับเนาะ
มีเขี้ยวด้วย
ทำไมน้องมีมือข้างเดียวเออเชเรามาลองฟังเสียงเพลงของน้องกันดีกว่า ตัวนี้เป็นตัว Secret ใหม่ล่าสุดนะ ทีนี้เราก็ไปดูตัวที่ย้อนหลังกันดีกว่าเนาะ ตัว Secret ยังไม่หมดนะ แต่ว่าต้องไปแปลงร่างเป็นรถยนต์ก่อน นี่เลยนี่เลยตัวนี้ ตัว Hello เยคาโอเคเราจะแปลงร่างก่อนนะ
เอาเราจะไปแว้นที่ไหนอ่ะ
นี่เลยเราจะแว้นทะลุประตูไม้เข้าไป
จริงนี่เดี๋ยวประกันไม่จ่ายนะ
อันน่ามาเหอะมาเหอะมาทางนี้
เออเออเออระวังอ้อมขับดีๆ
เฮ้ยหลบหน่อยดิรถนะไม่ใช่ขนมปังเนี่ย
อ้ออ้อโอ้ จะชนแล้ว
ไม่กลัวรถชนเหรอ แล้วก็วิ่งชนเข้าไปเลย ดับเครื่องชน เราก็จะได้มิสเตอร์คอมพิวเตอร์ตัวใหม่มา ตัวนี้ก็เป็นตัว Secret ลับนะ
เพราะว่าที่แปลงเขาอยู่ข้างในนี้ยัง ไงล่ะ
Come with us to have some fun, no need to wait, just join us. You could do what makes you joyous, nothing is wrong, right what I tell you. Come with us to have some fun, no need to wait, just join us. You could do what brightens your day, just sing this catchy tune with us. Come
เจ้าตัวนี้ใส่หมวกปาร์ตี้ด้วยนะ แต่ว่ายังไม่หมดแค่นั้นเรายังมีตัว Secret ลับอีกตัวหนึ่ง
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ใช่แล้ว แต่ว่าเป็นตัวเก่านะ ตัวเก่าเรายังไม่เคยเล่น แต่ว่ามีในช่องของโอแลออน
เก่าแต่ว่ายังไม่เก่ามาก
ขายของขายของ <laughs> ขายของช่องพี่เคน แล้วก็นี่เลย แปลงร่างเป็นเจ้าตัวขนมปังก่อนค่ะเรียกไปว่าเจ้า Sprunki ขนมปังนะ แล้วก็วาร์ปไปใน Sprunki World หลังจากนั้นก็ตามมาตามมา เข้าไปในร้านอาหาร ตรงนี้เข้าไปใน Mustard World ตรงนี้มีห้องลับเอาไปทางด้านหลังลงจอดรถ
อือหืออะไรจะรับกันขนาดนี้
แล้วก็รอประตูเปิด เดี๋ยวรอประตูเปิดแป๊บนึงนะเปิดพอดีเลย ประตูเปิดพอดีเลยเนาะเข้ามากันเข้ามากัน ตรงนี้ นี่เลี้ยวขวามาตรงนี้ แล้วก็เปิดประตูเข้าไป ตรงนี้ไงตรงนี้ไงเคยเป็นรถแข่ง เราก็จะ พยายามเบียดเบียดตัวเองเข้าไปเลยนะฮึบนี่
โอ้โหหน้าทิ่มเลย
ทะลุบล็อกออกมาแล้ว หลังจากที่เราทะลุบล็อกออกมาเนี่ย เราก็เดินอ้อมมาทางด้านหลังนะ จะเจอตึกสีขาวดำใช่ไหมให้เราวิ่งผ่านไป แล้วก็ตรงไปตรงไป ตรงไปก่อน มันจะมีตัวแปลงร่างตัวเก่าๆเยอะแยะล่ะ เป็นตัว Secret ลับเก่าๆนะ แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆ อ้อมมาแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆ อยู่ด้านหลังของตึกสีฟ้าตรงนี้ อ้อมไปก่อนอ้อมไปก่อน ตรงตึกสีฟ้ามีหลายตัวเลย นี่ไง อยากได้ตัวไหนก็แปลงร่างเอาเลย
แต่ว่าตัวใหม่สุดอยู่ข้างในนะ
แต่ว่าเราต้องไปลึกกว่าเดิม ตรงข้างๆตึกสีดำตรงเนี้ยจะมีตัวไซมอนสีส้มตัวใหม่นะเขาบอกว่ามันเอียงกระเล่เท่มาเลยนะ ดูดิทำไมน้องยืนเอียงแบบเนี้ย เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเพลงของน้องกันดีกว่า เหมือนนางจะศูนย์ทวงไม่ค่อยดีนะ
เอียงมาเลย
<laughs> เอาละจ้าไปตามหาเบคกันดีกว่าเนาะเบคใหม่ของเมื่อวานนี้อยู่ทางด้านหลังต้นไม้ตรงนี้ค่ะ
โอ้โหซ่อนสมิธเลยอะเล็กนิดเดียวเองอะ
เจอเจ้าหัวฟันบล็อกแล้ว นี่มาแอบอยู่หลังต้นไม้ตรงนี้เอง
แบนแต๊แต่เลย
แล้วก็ได้แล้วตัวหนึ่งหลังจากนั้นค่ะเราจะว่าไปที่อื่นกันเนาะตรงนี้เราเข้าไปที่ Sprunki World
ไปด้วยไปด้วยรอด้วยรอด้วย
แล้วเราก็วิ่งไปที่บ้านที่มีดอกไม้หรือว่าฟาร์มดอกไม้อยู่ทางด้านหน้าบ้านนะคะเข้ามาในบ้านหลังนี้แล้วเข้ามาที่หลังตู้เย็นค่ะแล้วก็เข้าห้องที่2ค่ะแล้ววับเข้ามาอีกทีหลังจากที่วับมาแล้วเนี่ยก็เข้ามาในบ้านแล้วก็ขึ้นบันไดมาเข้าประตูนี้ เข้าไปที่ Hello PC World วับอีกทีนะเข้าไปในบ้านดำขึ้นบันไดไปแล้วก็นี่เลยเข้ามาห้องนี้1996 World ค่ะหลังจากที่ทะลุเข้ามา1996 World เนี่ยเข้ามาที่บ้านหลังที่2ในตู้เย็น
เฮ้ยอ้อมหาย
มันจะซ่อนเจ้าแรดดี้ไว้ค่ะแรดดี้1996
โอ้โหทำไมถึงหาเจอได้เนี่ยซ่อนสมิธขนาดนี้เนี่ย
ก็ไปดูช่องอะไรอันมาไง
เออถูกต้อง
<laughs> ไปดูช่องพี่เคนมา <laughs> แล้วก็หลังจากนั้นค่ะเราจะไปโลกของ1996 World กันนะคะไปที่ Hollow 1996 กันหลังจากที่เราเข้ามาใน1996 World เนี่ยที่โลก Hollow ครั้งนี้มันจะมีบ้านสีดำๆหมดทุกหลังใช่ไหมเข้ามาในบ้านหลังแรกแล้วลงมาที่ถ้ำค่ะลงมาในเหมืองในถ้ำเนี้ยอ้อมมานิดนึงนะตรงมาก่อนตรงมาก่อนแล้วตรงนี้ค่ะอยู่บนหัวแล้วนี่เองค่ะมันแอบอยู่บนหิน
โอ้โห
เห็นลูกตาปะ
ไปทำอะไรข้างบนนั้นน่ะ
นี่ไงเห็นหน้ามันปะนี่เลยกระโดดเก็บกันค่ะได้มาแล้วเจ้ากายค่ะ
เกือบหาไม่เจอในอันเนี้ย
ตัวนี้เป็นตัวเจ้ากายเนาะเอาละค่ะยังไม่หมดรู้สึกว่าจะมีทั้งหมด5ตัวเนาะเข้าไปใน Hollow World ค่ะในโลกสีดำกันก่อนนะเราวิ่งตรงไปค่ะตรงไปเรื่อยๆตรงไปก่อนเข้ามาหลังนี้เดี๋ยวเขาตามหลังนี้เลยนะแล้วก็ขึ้นบันไดไปตรงนี้ค่ะเข้ามาห้องหลังแรกจะเห็นฮูดค่ะฮูดของเจ้าเจวินค่ะ
ได้และอีกตัวหนึ่ง
เป็นเจวิน1996นะเอาล่ะแล้วก็นี่เลย teleport ไปที่ตัวแปลงร่างค่ะที่ห้องแปลงร่างเนาะเข้ามาตรงนี้ teleport ไปชั้น1ค่ะแล้วก็ไปที่ชั้น2ต่อ
แล้วก็เป็นหลังทีวีด้วย
นี่เลยมันจะมีห้องลับอยู่ตรงนี้ด้านหลังวิ่งไปทางด้านหลังค่ะมีประตูลับอยู่ตรงนี้
นี่มาถึงจุดที่เราวาร์ปเข้ามาในทีวีได้แล้วเหรอเนี่ย
คิดว่าคราวหน้าห้องนี้จะเป็นห้องลับต่อไปหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยประตูเขาเปิดพอดีเลย
ใช่ปกติต้องรอ10นาทีเนาะแต่ว่าพอดีแบบมันถึง10นาทีพอดีไงนี่ไงเจอหน้ามาแล้วเก็บลูกตาของเวนด้าค่ะตรงนี้ก็จะได้อีกเบรกนึงเนาะ
นี่ไงดูดิโชคดีพอดีเลยไหมครับปกติต้องมายืนหน้าแห้งอยู่ตรงนี้เลยนะ
ถ้าเดาไม่ผิดคราวหน้านะคะเขาน่าจะอัปเดตใหม่ในห้องนี้หรือเปล่านะเรา teleport ไปที่ห้องแปลงร่างกันก่อนขึ้นไปชั้น2เข้ามาแล้วแวนด้าทรีทเมนต์แวนด้า
ไหนดูดิหน้าตาเป็นยังไง
ตัวนี้เป็นตัวใหม่ ทำไมน้องเปื้อนน้ำแดงเฮบูบอยเนี่ย
ซอสมะเขือเทศหกหรอกบอกแล้วอย่ากินเลอะเทอะ
ดูหน้าน้องเศร้าๆนะไม่รู้ว่าเพลงจะเศร้าหรือเปล่า Animations น่ารักมากเลย เราไปที่ห้องใหม่แล้วเราก็ขึ้นบันไดไปค่ะ ขึ้นบันไดไป2ชั้นเนาะ นี่เลย Sprunki Collaboration Fun Box
นี่พี่เคนชอบตัวนี้ดูน้องสิยิ้มแป้นเลย
ตัวนี้น่ารักนะ ลูกตาน้องเล่นได้ด้วย น้องสามารถกลิ้งตาได้ด้วยนะ ฟังเสียงเพลงของน้องกันดีกว่า Animations น่ารักเหมาะกับการสะสมเป็นคอลเลกชัน ต่อไปจะเป็น Sprunki Collaboration Grey เจ้าเกรย์นี่เลยทำหน้าเบื่อโลก <laughs> เจ้าแมวเหมียวสีเทาหูแหลมมากเลย เอาล่ะ ฟังเสียงเพลงของน้องกันดีกว่า แบบว่าใครไปตัดหนวดของน้องอ่ะทำไมหนวดน้องสั้นๆอ่ะ แล้วก็ต่อไปค่ะ Funky 1996 Ready ตัวนี้น่ารักมากเลยนะ อันนี้คือผมของน้องแหลมๆแบบนี้ มันดูเหมือนแก้วมังกรเนี่ยนะ
นี่เขาไปโกรธใครมาดูตายั่วเลย
นึกว่าแก้วมังกร <laughs> น้องเป็นตัว moody นะขี้โมโหถึงได้เป็นตัวสีแดงไงล่ะ ต่อไปจะเป็น Sprunki 1996 เจวิน
นี่ตัวนี้ตาน่ารัก
ตอนนี้ใส่ฮูด
พี่เคนว่ามันไม่เหมือนฮูดเลยมันเหมือนหมวกนักบินอวกาศมากกว่านะ
อ๋อ เขาก็ว่างั้น เฮ้ย ลูกตามันทะลุนได้ <laughs> โอ้โห เล่นลูกตาน้องแทบจะพุ่งออกมาแล้วเนี่ย เอาละจ้า วันนี้เราก็ตามหาเบคใหม่ไว้แค่นี้กันนะ ถ้าชอบแบบ Animations แบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราไปกันแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย